ันนี้วันที่11เดือนธันวาคมพุทธศักราช2567เป็นวันที่20ที่ข้าพเจ้าอัศมีศรสีสิทธิโชชัยขอถวายเสียงสวดสัทยายพระสตรพระปริยัติและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังคบ,บูชาและอาจเรยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระ,ะลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอคัครพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่หนึ่งชุมนุมเทวดาสมันตาจักกะวาเลสุอัตราคัดชันตุเทวตาสัทธธรรมังมุนิราชาสะสุนันตุสัขขกขะโมคทางังสักเคกาเมจรเรารูเปคิรีสิขะรตเตจันตาริเควิมาเนทีเปรัเถจะขคาเมตรุวนะคหะเนเคหาวัตถุมหิเคเตภูมิมาจายันตุเทวาชละทะะวิสเมยักขะขันทัพ พนาคาติดทันตาสันติเกยังมูนิวระวจจนงสาธโวเมสุนันตุธรรมสวนณกาโลอายมพันตาธรรมสวนากาโลอายมพันตาธรรมสวนากาโลอายมพันตาบทสุวที่สองบทส่นมัสการพระพุทธเจ้านาโมตัสสะภควโตอรัตโตสัมมาสัมพุทธะนาโมตัสสะภควตโตอรัตโตสัมมาสัมพุทธะนโมตัสสะภควตโตอรัตโตสัมมาสัมพุทธะ บทสวดที่สบทสวดไตสรณาคมพุทธังสรนางคาฉามิทำมังสรนางคาฉามิสังฆังสรนางคาฉามิทุติยัมปิพุทธังสรนางคาฉามิทุติยัมปีทำมังสรนางคาฉามิทุติยัมปิสังฆังสรนางคาฉามิตติยัมปิพุทธังสรนางคาฉามิตติยัมปีทำมังสรนางคาฉามิตติยัมปิสังฆังสรนางคาฉามิบทสวดที่4บทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสรนานอัังพุทโธเมสรนางวรัง เอเตนัสจจวัชเชนโสติเมโหตุสพทานัทถิเมสระนังอัญยังธโมเมสระนังวรังเอเตนัสจจวัชเชนโสติเมโหตุสพทานัทถิเมสระนังอัญยังสังโคเมสระนังวรังเอเตนัสจจวัชเชนโสติเมโหตุสปทา